อะไรท่านก็จะยืนประจำหลักนั้นๆซึ่งตัวนี้จะเป็นเลขหมายเลขประจำหลักของแต่ละหลักนะคะ และหลักนี้ค่ะเป็นหลักกลางนะคะซึ่งจะไม่มีหมายเลขของตัวอุปกรณ์หลักนี้จะใช้เฉพาะการคละกันของการออกรางวัลที่หนึ่งเท่านั้นนะคะค่ะทุกท่านตรวจสอบความเรียบร้อยได้เลยค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่จะเปิดผ้าคลุม
ไทยหลอกหลอกดูไว้ทำไมนะครับ
คละกันของหมายเลขรางวัลที่หนึ่งอะค่ะที่พอตอนออกรางวัลที่หนึ่งนะคะทั้งหกหลักก็จะลูกบอลตกลงมาพร้อมกันท่านประธานก็จะนำลูกบอลทั้งหมด
มันคละ
มาคละที่นี่อีกทีหนึ่งแล้วก็กรรมการทุกท่านก็จะต้องมาเสี่ยงยกคันยกที่หลักนี้เพื่อนำลูกลูกบอลหมายเลขเนี่ยค่ะกลับไปประจำหลักจนครบทั้งหกหลักถึงจะเป็นการออกรางวัลที่หนึ่งนั้นเป็นการคละอีกรอบหนึ่งของรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ลูกมันยังติดอยู่กับพี่ก็มารวมอย่างนี้
ใช่ค่ะ
รวมเสร็จแล้วก็กระจายไปแต่ละอัน
ใช่
นะ
ใช่ค่ะ ตรวจสอบความเรียบร้อยได้เลยค่ะ
ผมต้องสองสี่
ค่ะ ตัวนี้
ใครผลิต
อันนี้เป็นของพระนครเหนือค่ะของเดิมเนี่ยจะเป็นของลาดกระบังค่ะแล้วเราก็มาถอดแบบแล้วก็พัฒนาอุปกรณ์ขึ้นโดยที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือเป็นผู้ผลิตสำหรับชุดนี้ค่ะ ขออนุญาตเปิดตัวผ้าคลุมออกเลยนะคะเชิญค่ะ ท่านกรรมการก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะพนักงานหมุนก็จะคอยแจ้งทุกท่านเช่นเดียวกันค่ะส่วนหนูก็จะอยู่กับท่านประธานตลอดเวลา
ต้องติดตลอดเลยค่ะ
นะคะ
ต้องติดเลยนะครับ
พี่นัท
ค่ะ
ต้องติดที่ตลอดเลยไม่งั้นที่ลืมนะ
ขอค้อนสภาร้องค้อนมาลองจับตรงนี้น้ำหนักเป็นยังไง
ขออย่าให้มีอย่างนั้น
เคยมีนะ มีเหตุการณ์นี้เกิดบ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะไม่บ่อยแต่ว่าโอกาสเกิดมีไหมมีแต่ไม่บ่อยค่ะ
ไม่ อันนี้ยังไม่
ค่ะทุก
หมุนเนี่ยมันกระแทกกันแรง